สวัสดีครับ ร้านบังดุลครับผม นี่ก็จะเป็นชุดต่อนกกวักนะครับ มีสามแบบให้เลือกนะครับ มีสามแบบให้เลือกนะครับ มีสามแบบมีชนิดบ่วงสามแบบนะครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดพร้อมต่อนกกวักเป็นหุ่นยางนะครับ มีลำโพง มีลำโพงสีแดงตัวนี้นะครับ นกกวักยางหนึ่งตัว แล้วก็แฟลชไดรฟ์เสียงลงเสียงให้เรียบร้อย แล้วก็บ่วง ผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อหนึ่งชุด ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วง เป็นบ่วง ผีเสื้อนะครับ ชุดที่หนึ่ง ชุดที่สองก็เหมือนกันเลยนะครับ ลงเสียงให้เรียบร้อยเป็นหุ่นยางนะครับลำโพง แล้วก็บ่วงชุดที่สองจะเป็นบ่วงแขวนบ่วงเดี่ยวนะครับบ่วงเดี่ยว สามสิบเอ็ดหลักนะครับ ชุดที่สาม จะมีนกหนึ่งตัวมีลำโพงมีแฟลชไดรฟ์อะไรพร้อมนะครับ นกก็จะเป็นทรงนี้นะครับ นกหางกระดกแบบนี้นะครับ ปากเหลืองเป็นหุ่นยางนะครับ ไม่มีขน แล้วก็ลำโพงนะครับลำโพงหนึ่งตัว แล้วก็ขึ้นแขวน แถมกระดิ่งนะครับสี่สิบเอ็ดบ่วงแบบหมุนได้ หนึ่งชุด แล้วก็เสียงลงเสียงให้เรียบร้อยนะครับ หากใครที่สนใจ ชุดต่อนกกวักมีสามแบบให้เลือกนะครับ ชุดที่หนึ่งชุดที่สองชุดที่สามนะครับ โทรสั่งได้ครับผมเก็บเงินปลายทางครับผม สวัสดีครับ ร้านบังดุล